ท่าทางคืนนี้ฝนเล่นแน่ ตกลงจะอึด้วย แม่กะจะถ่ายซะหน่อยนึง ก็จะออกไปซื้อของ ออกไปไม่ได้อีกแล้ว แม่ย้ายกรงไปไว้หลังบ้านแล้ว คลุมมุ้งให้เรียบร้อยเพราะว่า ท่าทางฟ้ามันแดงมากเลย กลัวฝนจะตก เอาวนอีกแล้ว หลบฝนวนไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ไปซื้อของเดี๋ยวแม่กลับมา เดี๋ยวแม่ไปซื้อของเดี๋ยวแม่กลับมา ฟ้ามันแดงมากแม่อ้อมเลยย้ายกรงเข้ามาไว้หลังบ้าน ตรงหน้าประตูบ้านพอดี ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้จะเข้ามานอนหรือเปล่าเพราะตอนนี้อยู่ข้างนอก ฟ้ามันแดงจนแบบน่ากลัวแต่ว่า มันมีผ้าใบอยู่ไม่เป็นไรกรงหลบฝนอยู่ตรงนี้ ชั่วคราวไปก่อน แต่แม่อ้อมบอกว่าตอนแรก คือก็คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวถามเรื่องผ้าใบเขาไว้แล้วล่ะว่าแม่อ้อมจะติดผ้าใบ ตรงเนี้ย3 เมตรเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เอากรงใหญ่มาตั้งตรงนี้ดู แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อน เมื่อกี้วนอยู่ยังไม่อึเลยเนี่ยเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงแล้ว วนอยู่แล้วก็มานอน <laughs> เนี่ย แม่อ้อมก็ปล่อยให้รับลมไปก่อนตรงนี้มันสว่างยุงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รับลม ยังไม่อยากเข้าบ้าน พรุ่งนี้ว่าจะอาบน้ำแล้วเนี่ยตอนบ่าย โดนแน่ๆอ้วน นึกถึงวันที่นอนตรงนี้วันแรกกับวันนี้หุ่นผิดกันเลย เดี๋ยวแม่อ้อมจะทำ จะลองเอามาเทียบดูว่าหุ่นมันต่างกันยังไง หุ่นต่างกันเลย หมูอ้วน นี่ไม่รู้จะกี่ทุ่มนะ เมื่อคืนนี้ประมาณ4 ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ ตรงนี้ลมมันเย็นปล่อยให้นอนไปก่อน เดี๋ยวค่อยต้อนเข้าบ้าน นอนไปก่อนนะอ้วน แม่ไปกินข้าวก่อน2 ทุ่มกว่าแล้ว